แย่แล้วเฮีย ไอ้นินพาตำรวจมาขอพบเฮีย บอกว่ามีหลักฐานที่เฮียไปฉีดยาใส่ผักผลไม้
เวรแล้วไง ของยังเต็มบ้านหมดเลย เอาไงดีวะ
เนี่ย
ก็มาสิวะ
หิวเฮ้ย เนี่ยครับหนีไปก่อนเลย
เฮ้ยจะหนีไปไหนไอ้อยู่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้
อย่า มึงจะเข้ามานะมึงทิ้งอาวุธห่วยๆของมึงนะเร็วๆงั้นพ่อมึงตายเนี่ยเร็วๆ ทิ้งอาวุธเร็วๆ คานมากราบกูนี่ บอกให้คานมาเลย เร็ว ไอ้เนน ไอ้นิน ตายแน่
พ่อ เอาให้ตายสนิทไปเลยดีกว่า
เฮ้ยพ่อพ่ออย่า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 เดี๋ยวมันก็ตายจริงๆหรอก
อืม อยู่
เจ็บมากไหมพ่อ
เป็นไรแค่หายใจไม่ออก เก่งมาก
แถวหยุด รายงานตัว ที่หลังบ้านพบยาตัวเดียวกับที่พวกมันใช้ฉีดให้ไร่ชาวบ้านหลายแกลลอนเลยครับ
และที่เจ็บขวัญกว่านั้น เราพบยาบ้าล้านสี่ ยาอีหมื่นมัดซากสัตว์หมื่นชุดอาวุธสงครามอีกเพียบบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสติดคุกจนไปทั่วนะครับ
ยังมีนายใหญ่มันอีกคน
โอ้แม่สาวไฮโซ โอ้งามสง่าน่ารัก